สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาตั้งวาวล์รถ Wave 110i นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ใช้ประแจนะครับ เบอร์ 10 นะครับ ขันคลายตัวนี้ออกนะครับ 2 ตัวนะ อันนี้คลายไปแล้วนะฮะ คลายฝา ตรงนี้ก็เอาถาดน้ำมันนะครับ มารองไว้ด้วยนะครับ กัน น้ำมันมันอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวมันมีค้างอยู่นะครับ วาง จากนั้น เราก็จะมาเลื่อน mark นะครับ mark มาดูตรง mark เลยนะครับ mark นะครับ เลื่อนให้ สุดมันขึ้น สุดครับ ก็ดูขีดตรงนี้ครับ ให้ตรง ให้ขนานกับ ตัวเสื้อเนี่ยนะฮะ จากนั้นก็มาดูตรงนี้ฮะ ฝาจุกที่เราเปิดออก จะมี mark ตัว T อยู่นะฮะ mark ตัว T อยู่ แป๊บนึงฮะ ตรงนี้นะครับ เลื่อน mark ให้ตรงนะครับ ให้ตรงตัว T นะครับ นี่ เห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ตรงแล้วแล้วกันนะครับ หน้าข้างหน้ามันก็จะตรงให้มันก็ขนานนะครับ ครับการเลื่อน mark นะครับใช้เบอร์ 8 เลื่อนตัวนี้ก็ได้นะให้ mark มันตรงนะครับ มันจะมีขีดให้มันขนาน
พ่อจ๋า
ให้ขนานกันนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็เป็น ให้มันตรงตัว T นะครับ ลองมาขยับดูฮะตรง
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
วาวล์มันก็จะดิ้นได้อยู่นิดหน่อยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาตั้งวาวล์กันเลยฮะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
สูบขึ้นสุดละ ใช้ประแจเบอร์ 9 นะครับคลาย ก่อนนะครับ
คุณแม่
คลายไปเลยคลายทั้งสองตัวเลยคลายไว้รอเลยครับ
คุณแม่ขา
นี่ครับ นะครับ ต่อไปก็จะ ตั้งวาวล์นะครับ ตัวบนก่อนนะฮะ นี่ผมใช้ feeler gauge เบอร์ 0.13 นะครับ เสียบเข้าไปครับ คลายน็อตออกก่อนนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 9 นะ คลายออกมา เก็บหมุนเข้าไป ให้พอมันได้หนืดพอแล้วไม่ต้องแน่นจนเกินไป นะ โอเค ประมาณนี้นะ ก็ขันล็อกเลยครับ ก่อนล็อกก็ให้เอาประแจหรือ ไอเรามันไม่มีประแจนะก็ใช้คีมเอา คีมหนีบไอตัว แกนตั้งไว้นะ ล็อกไว้ไม่ให้มันเลื่อน นี่นะครับ นี่นะครับหนืดๆพอดีเลยนะครับ งั้นก็ตัวล่างต่อนะครับคลายก่อน ก็ประมาณนี้นะ ติดนิดนึง แจใส่ไปครับ จับแกนมันไว้ นะครับ นี่ ก็จะพอดีนะครับ ข้างบนอีกทีนึงข้างบน ก็ใส่ตัวนี้กลับไปครับ ฝาครอบ ใส่เข้าไปเลย นะครับเสร็จเรียบร้อย